ตัดภาพมาณที่ด้านนอกดันเจียน หัวหน้าแผนกเชิญทางนี้ค่ะ ฉันพาฮันเตอร์ชั้นยอดจากสมาคมมาด้วย แต่ ฉันรู้ดีว่าพวกเขาอาจจะไม่เป็นประโยชน์ต่อฮันเตอร์ซงจินอูเท่าไหร่นัก เผื่อเอาไว้รับมือกับปัญหา พลังนี่มัน หัวหน้ามีอะไรหรือครับ นี่มันอะไรกัน พวกนายไม่รู้สึกเหรอ ความรู้สึกที่เย็นเยือกนี่มันอะไรกัน พายุคลื่นพลังเวทที่น่าสยดสยองนี่ มีกิวใหญ่กำลังลง raid อยู่แถวนี้หรือเปล่า ครับ กิวเหล่านักล่ากำลังออกปฏิบัติงานอยู่ ฮันเตอร์ rank S ทั้งสองคนล่ะ ฮันเตอร์สเวจองอินและฮันเตอร์ชายอินลง raid ด้วยทั้งคู่เลยครับ ส่งคำร้องขอฉุกเฉินเพื่อขอความร่วมมือจากกิลเหล่านักล่าเดี๋ยวนี้ ฮันเตอร์ซงจินอู นายเป็นใครกันแน่ ฮะ เฮ้ย เซอร์ไพรส์มาก แกเหนือกว่าที่ข้าคาดหวังเอาไว้เยอะทีเดียว เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ยะ คิดไม่ถึงว่าการต่อสู้กับมนุษย์จะน่าสนใจได้ถึงขนาดนี้ ในชีวิตที่ยาวนานของข้าไม่มีสักครั้งเลยที่ข้ารู้สึกว่ามนุษย์เป็นปรปักษ์ที่คู่ควร น่าสนใจจริงๆ เขาเชิญมาทันทีที่ฉันเลเวล101เขาต้องคำนวณเอาไว้แล้วว่าการโจมตีระดับนี้เพียงพอต่อการโค่นฉัน แต่ฉันทำได้สินะ เฮ้อ ผู้สร้างแกยังไม่ได้ตอบคำถามฉันแม้แต่ข้อเดียวเลยนะ เรื่องที่ว่าทำไมแกเป็นคนออกแบบระบบทำไมฉันถึงถูกเลือกในฐานะ player แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกในตอนนี้ ตอบเหรอ เข้าใจละแกคงกำลังคิดว่าคำถามของแกอาจจะไม่ได้รับการตอบถ้าแกสังหารข้าได้สินะ สู้ระยะประชิดฉันเสียเปรียบ เปิดใช้งาน skill อำนาจผู้คุมกฎ คิดจะโจมตีข้าจากระยะนั้นงั้นเหรอ เปล่าประโยชน์ เขาใช้ skill เดียวกับฉันได้หวังพึ่งการโจมตีระยะไกลคงไม่ได้แล้ว มันไม่สำคัญหรอก ไม่ว่าแกจะสังหารข้าได้หรือไม่ คำตอบนั้นแกจะได้รับก็ต่อเมื่อแกตัดสินใจได้แล้ว จากวินาทีที่ข้าสร้างสรรค์ทุกสิ่ง แกวางแผนเอาไว้ยังไงบ้างทำไมถึงให้พลังนี้กับฉัน ข้าไม่ได้เลือกแก ตรงกันข้ามเลยต่างหาก ข้าเป็นแค่นักออกแบบระบบเก็บเลเวลของ player แผนของข้าสมบูรณ์แบบเวลาเหลือไม่มากฉันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากโจมตีโดยตรง มาสู้กันให้สุดเหวี่ยงในช่วงเวลาที่เหลือเถิดหน้า นี่มันอะไร ประสาทสัมผัสของฉันเฉียบคมยิ่งขึ้น ฉันทำได้แน่ ดาบหอกกระบอง ขวานค้อน ฉันสัมผัสถึงมันได้ รวมไปถึงท่าทางของเขา มันบล็อกและหลบการโจมตีด้วยพลังของตนเองงั้นเหรอเฮ้ยบ้าไปแล้ว แถมความเร็วยังเพิ่มขึ้นอีกนี่มันอะไรกัน ถึงแม้จะเป็นร่างปลอมแต่ก็เจ็บนะเฟ้ย เข้าใจละ นี่คงจะเป็นเหตุผลที่แก คือผู้ถูกเลือกถึงจะแค่เล็กน้อย แต่แกมีมันอยู่ แกเป็นมนุษย์แท้ๆบังอาจนัก
เวลาคงเหลือ3นาที45วินาที เวลาคงเหลือ3นาที31วินาที เวลาคงเหลือ3นาที20วินาที
เปิดใช้งาน skill อำนาจควบคุมกฎ เวลาคงเหลือ3นาที15วินาที เวลาคงเหลือ3นาที2วินาที ไอ้หมอนี่จากเมื่อตอนนั้น เวลาคงเหลือ2นาที40วินาที เวลาคงเหลือ2นาที21วินาที เวลาคงเหลือ2นาที13วินาที ข้าแพ้ การทดสอบสิ้นสุดแล้ว เวลาคงเหลือ2นาที11วินาที